เรียภัยเรียตัว วาสนามาเป็นแม่ค้ากันแลขายข้าวขายแกเป็ดปลาเป็ดปลา บ่สวยบ่งามดูธรรมดาธรรมดาลูกผาลูกแพน้ำมอมแม่นั่นนาบ่ได้แต่หน้าแต่ตาใส่เสื้อผ้าแพ้แพ้บ่เมื่อสาวห้าสี่ห้าสาวร้อยอีสานบาดูตาสมัย สาวคอคูโซสายพอเมื่อคุณนายให้สาวก็เก๋ ผิวขาวผมยาวหูดีสาวดูตาสีดูแท้สีสมัย หนุ่มหนุ่มมารู้จิมาเอาจีสาวกะแลงเงาใจ มาปราบเด็ดเดียวได้ หัวใจยังมีใครสักคนที่อย่าตู้อย่าโทรมารัวกันรัวกันบาต้าละบาต้าลอยเป้าได้บ่เป็นคนดีบ่มีตู้ละพายเข้ามาเป็นกันละใจเซกะละกะ กะแล บ่เมื่อสาวห้าสี่ห้าสาวร้อยอีสานบานดูตาสมัย สาวข้อคูโซสายพร้อมเมื่อคุณนายไฮโซก็เก๋ ผิวขาวพองยาวดีสาวระตั้งระสิดูแท้สีสมัย หนูหนูมารู้จิมาเอาจีสาวกะแลงเงาใจ มาปราบเปรตเดียวได้ หัวใจยังมีใครสักคนที่อย่าตู้อย่าโทรมารัวกันรัวกันบอต้าละบอต้าลอยเป้าใด บอเปโคดีบอมีตู้ละพายเข้ามาเปกันละใจเซกะละกะกะและขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องนะครับเพราะมากๆเลยนะครับเสียดายนะครับไม่มีแดนเซอร์มาเต้นข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งลง